พลังวิเศษที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกวัน โยมโยมครับ เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตเรามันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ทั้งเรื่องงานที่ต้องแข่งขัน ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด หรือแม้แต่ความคิดลบๆที่มีต่อตัวเอง เราพยายามหาทางออก พยายามปกป้องตัวเอง จนบางทีก็อดสงสัยไม่ได้ว่า มันมีพลังวิเศษอะไรไหม ที่จะช่วยให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิต แท้จริงแล้ว พลังวิเศษนั้นอยู่ในใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา หลักธรรมเรื่องเมตตาไม่ใช่แค่รักผู้อื่น แต่มันคือพลังวิเศษที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลกนี้ เป็นการแผ่ความปรารถนาดีไปยังทุกสรรพสิ่ง โดยไม่มีเงื่อนไข เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องความอบอุ่นให้กับทุกชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย การนำหลักธรรมเรื่องเมตตามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและอาชีพ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นคนอ่อนแอ หรือยอมให้ใครเอาเปรียบ แต่เป็นการฝึกสติในการกระทำของเราเอง การมีความเข้าใจผู้อื่น การให้อภัย การไม่ถือโทษโกรธเคือง และการช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้ใจเราสงบ คลายความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง เพราะใจที่เปี่ยมเมตตา คือใจที่ไร้ศัตรู